ครับ พบกับผู้เฒ่าเล่นเกมนะครับ กับจ่าตะวันนะครับ โอเค โอ้ รอบวอลเลยว่ะ ตะวัน อันนี้ลุงจะอัดคลิปไม่ได้เด้อ
ว่า
<coughs> เออ เดี๋ยวหัวหน้าจะมาตรวจตีสี่
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
เออลุงจะไม่อัดคลิปนะ รอบนี้นะ <coughs> บอกไว้ก่อน เดี๋ยวก็รับวอวอเสร็จปั๊บหัวหน้าจะมาตรวจเพราะลุงอยู่จุดแรกเลย หัวหน้าอยู่ใกล้ๆเอง ไม่ไกล ต้องเอาแฟ้มไว้เขาเซ็นข้างนอก รอยืนรอเขา บันทึกไปไม่ได้หรอก เสียงเข้าแทรก เดี๋ยวให้เจ้าหัวหน้ามา นี่ไง มาละ ตอบโต้เขาหน่อย
ขออนุญาตบหกแจ้งลูกข่าย ซี เอช เอส จุดพระนครเหนือสอบแจ้งจุดวสี่รายงานเหตุการณ์ เรียกโรงแรมวสี่วสิบหก
โรงแรมปกติรับสิบหกห้ารปภประดุงศักดิ์รายงาน
โรงแรมปกติรับสิบหกห้ารปภจากรายงานถังศูนย์สามวสี่วสิบหก
โอ้โห เต็มทีมเลยเว้ย จะเอาไงดีวะ
หน้าอกวสี่วสิบหก
ไม่ไม่ถ้าลงลงบันทึกอ่ะ มันจะนี่ไหมล่ะ
ถังศูนย์สามปกติรับสิบหกห้า
ไม่ต้องก็ได้ลุงไม่ต้องก็ได้
เอ้า
รายงาน
ตะกี้ลุงว่าลุงออก
อกวสี่วสิบหก
ออกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงต้องย้ายลุงจะย้ายไปเล่นข้างนอก
อ้าวเหรอ
ตอนนี้บันทึกไปอยู่ เดี๋ยว ย้ายเอาแฟ้มไปนั่งรอเขา เดี๋ยวไปนั่งรอเล่นข้างนอก แต่บันทึกเสียงอยู่ บันทึกภาพอยู่ มารอข้างนอกครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> มันเกิดได้ภาพสวยๆ สวยไม่สวยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับพี่น้อง โอเค นั่งเล่นข้างนอกครับ โอ้ ได้ราคาเพิ่มมาอีกครับ อ่าเกิดตรงนี้ครับพี่น้อง ไปไหนก็ดีเพื่อน ทำไมขึ้นโดดเร็วเดี๋ยวเพื่อนเอ้ย เจ้าขึ้นโดดเร็วแท้ จะไปเฮ็ดจังไหนเสร็จบ่ โอ้ เพื่อนเราทำไมมันเหมือนโดด โดดไววะ ตะวัน สี ม่วงใช่ไหม สีน้ำเงินใช่ไหม น่าจะใช่อะ ดูโลแล้ว เสื้อผ้าที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเขา โอ้ กะจะไปเอานู่นเลยบ่
ไม่มันเกิดใกล้ไงลุงเกิดใกล้ต้องวิ่งมานี่ก่อน
อ๋อ ตรงนี้ก็ จะอยู่จะเป็นหรือตายก็ ครับ ก็จบๆครับ ตรงนู้นยืนอยู่คนหนึ่งใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มองไกลๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ มันจะต้อง
คนคนคนลุงคน
เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้ตรงรถนี่ตรงรถตรงรถตรงรถ
รถเหรอ
Thanks.
โอเค
ตรงรถตรงรถข้างหน้าเรา
หน้าเรา โอ้ยรถคันนั้นเหรอ โอ้
ใช่ใช่
เฮ้ยเอ๋ มาร์คให้เพื่อนยัง
mark แล้วผม mark ให้แล้ว
เออเออเออ โอ้ เอาเด้อ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ลุงรอดูนะเนี่ยว่ามันจะวิ่งออกมาด้านข้างตรงไหนนะจากรถอะ เอ๋ เข้าร่มไป แต่สีแดงเขาอยู่นู่นนะเขาวิ่งไปอีกคนละเส้นเลยนะ เหมือนตีตวัด
เข้ามาดีกว่าเข้ามาดีกว่าลุง
เหรอ ไม่ลุงก็เลยจะรอดูว่า
เข้ามาในบ้านดีกว่า
เหรอ จะทันไหมล่ะ วิ่งขึ้นข้างบนก่อนเลย
ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว
เห็นเลยเหรอ
ทำไมมันเกิดใกล้จังวะ ยังไงบอดยิงมันอยู่
เหรอ เจอทั้งบอทเลยเหรอ เสียงอะไรดังวะ กูว่าแล้ว ไอ้กวกเอ้ยถ้ากูไม่ ไม่หันมามองก็ไม่รู้ว่า อันนี้ยังไม่ใส่กระสุนเลย เวรกรรม ได้ยินเสียงแล้วครับ
เฮ้ย
เสียงความตาย
บอสบอส
อะ โอ้ยถอยก่อนเว้ยเฮ้ย
บอสเกิดอีกแล้ว
ชิบหายแล้วกู คราวที่แล้วก็ตาย
หายแล้วบอสเกิดอีกแล้ว
Enemy detected.
ลงอยู่ตรง
อยู่ข้างในนะอยู่ข้างใน
ไม่ได้ยังในอยู่ข้างนอกอยู่ตรงเอ่อแถวๆตรงที่ ตรงที่นายเคยวิ่งออกไปอ่ะเรามาดักตรงนี้ว่าเผื่อมีใครวิ่งมาทางนี้ ใจเราเข้าไปข้างในใช่ไหม แน่ใจแล้วว่าข้างในปลอดภัยกว่า
เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปหาลุงนะอยู่โล่งๆงั้นนะ
เอ้ยคุยแล้วจ้าโหผมก็ยิ่งกลัวอยู่เนี่ย ปิดประตูก่อน วิ่งหนีไปไหนดีวะ โอ้โหว่าไม่อยากเจอบอทเจอจนได้ เรามาให้ผมเจอกับบอทเนี่ยนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ขึ้นข้างบนหน่อยดีกว่า
ไม่มีระเบิดแล้วอ่ะ
อะ ระเบิดเหรอ
ระเบิดมันหมด
เอา
ปาหมดแล้วระเบิดมีระเบิดไหม
มีขึ้นมา ลุงอยู่ข้างบนนี่นะดาดฟ้านี่นะ นายขึ้นมาตั้งต้นกับเราดีกว่าว่าข้างบนเนี่ย เราว่าอยู่ข้างบนสุดดีกว่าเว้ย โอ้เดี๋ยวโอ้ โอ้ โห
หลบมาหลบมา
โอ้
หลบมา
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวเอาระเบิดขว้างมันก่อนดิ ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้มันยิงไม่หยุดเลยเฮ้ย
หมอบหมอบหมอบ
โอ้ยนอนคานแล้วโอ้มันยิง หืม หนักหนาสาหัสครับพี่น้องเดี๋ยว โอ้โห ดูเด้อพี่น้องเอ้ย
สู้กันไหวไหมเนี่ย
เอาละเอาละหัวละว่ามึงดูโอ้ยบักหามเอ้ย มึงมาแล้ว
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อลุง
มาแล้ว ต้องตายไปข้างหนึ่งวะ เดี๋ยว ไอ้
เอามาแล้วมานี่แล้วมันจะขึ้นมานี่แล้ว
ตะวัน เอาเอาระเบิดเลยไหมเอา เดี๋ยวไปนึง
เอาเร็วเอามาเร็วเอามาเร็วมันจะขึ้นมาแล้ว
อืม ไปแล้วสองลูก
สองตัว
อืม มีอยู่สองลูกกันแหละระวังไป เดี๋ยวทางขึ้นมันอยู่ไหน นั่นเหรอ เอาไปไปช่วยกันยิงดีกว่าเว้ยเฮ้ยไป คือได้ทางเดียวใช่ไหม บะ
ใช่ใช่
คือได้ทางเดียวเหรอเออดักมันอยู่เนี่ย
ตายตัวตายตัวหนึ่ง
มามามึงขึ้นมา โอ้เพื่อนมันก็ยิงเลย
เติมกระสุนให้พร้อมนะ
ไปไป เออกระสุนเจ็ดสิบห้านัดอะพอไหมล่ะ ไป
มีอีกมันมีอีก
มันยังไม่จบใช่ไหม
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวขอรักษาตัวนึงเฮ้ยมันขึ้นเครื่องหมายผ่าตัดอีกแล้วเฮ้ย เอาหัวหน้ามาละ
ผ่าเลยผ่าเลยผ่าเลย
เดี๋ยวหัวหน้าลงมาละเดี๋ยว เดี๋ยว เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็จะเช้าแล้ว ดีหน่อยไม่มีฝนเนาะวันนี้เนาะ
อืม
ขอบคุณครับ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
<laughs> เสียงอ่อยๆแล้ว โอเคครับ ต่อครับพี่น้อง เอ้ยผ่าตัดสามชุดแล้วเนี่ยนี่ โอ้ ไอทิศเราไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาอีกเหรอ มากองกันอยู่ข้างบนเลยไอ้ โอ้บาดเจ็บกันหนักหน่วงเว้ย นี่ขนาดยังไม่ปะทะ โอ้แต่เพื่อนเราก็เก่งเอาเรื่องนะ บอกเลยเลยว่าเพื่อนเราที่เก่งมาก เขาเก่งมากเลย มันยังโวยวายอยู่ข้างล่างเลย มึงจะเอาอะไรกูอีก เออ ไปไปปล่อยกูไปเถอะ กูจะไปหาลูกหาเมียกู บักฆ่ามึง โหดชิบ
อ๋อกระสุน
มันโหดชิบหายเลยหายิง คิดดูอะแค่เราเนี่ย โอ้โห มึงบอกรู้จักกูน้อยไปซะแล้ว หัวหน้า เอาเฮ้ย ไม่มีใครเฝ้าประตูเลยเหรอ อาทิตย์
ว่าไงลุงผมจะล่อมันเนี่ย
เหรอ เฮ้ย นายเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ย คิดดีเหรอ
ถ้ามันออกมาอยู่อยู่ตรงไอ้นั้นยิงนะที่ที่ลุงยิงเมื่อกี้อะ
ตรงไหนอะ ไอ้ตรงที่บันไดอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าได้เหรอ
ไม่ใช่ตรงข้างบนดิ
ข้างบนเหรอ ข้างบนไอ้ที่ลุงจะโดนยิงอะเหรอตะกี้น่ะเหรอ
เออเออแต่ต้องระวังหน่อยนะ
เออ งั้นเอางั้นลุงจะไปตรงนู้นแล้วกันเอา
ล่อมัน
มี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 เพื่อน เอา แล้ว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 เพื่อนเราลงไปตอนไหนล่ะครับเนี่ย ไปอยู่ข้างล่างเลยเฮ้ย
เพื่อนนะนะผมเองผมเอง
ไม่สีเหลืองก็ลงไปข้างล่างแล้วนะ สีเหลืองก็ลงไปข้างล่างแล้วนะ
อืม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ผมจะอัดมันดูที่ว่าผมจะสู้มันได้เปล่า
ได้ยินเสียงมันอยู่ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ใคร เอ้า นายเปล่า โอ้ย ไปยิงตูดนายเฮ้ย ตะวันเฮ้ย อ๋อ มันอยู่ข้างในนั้นใช่ไหม โอ้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อเราเราเราดักอยู่ข้างบนแล้ว เราดักอยู่ข้างบนแล้ว อืม แค่ว่าถ้าไม่โดนยิงกระบาลก่อนนะ มันยังไม่มีใครขยับมาเลยเว้ย เราส่องดูมันอยู่เนี่ย มาเลยมาเลย มึงแน่จริงมึงออกมาเลยโถ่เอ้ย ไปใส่กระโปรง ไปใส่กระโปรงเลยไป พวกเอ้ย <laughs> บอก รออยู่ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอะไรแหละ มันก็โวยวายที่ผายแล้วไปอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยเราก็ส่องไปนะ ไม่เห็นมันว่ะ แม่ง โอ้โห แต่ไม่เพื่อนมึงตายเยอะสิกูรู้ มึงก็เลยไม่กล้าออกมา กูก็รออยู่เพื่อนกูก็รอมึงอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ขออย่างเดียวครับอย่าให้ทีมสังหารอื่นเข้ามาแจมแล้วกันครับ เพื่อนเราวิ่งไปอยู่สีเหลืองไปละ สีเหลืองไปละ ไปข้างล่างนะ เฮ้ยมันจะออกมาแน่เหรอทางเนี้ยมันไม่ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวลุงว่าลุงไปข้างล่างหน่อยดีกว่าไหม โวยวายเว้ย โอ้ยพวกมึงนี่ก็ โหดเอาเรื่องนะเนี่ย เอาละระเบิดเพลิงหนึ่งลูกแล้ววะเจอในศพไอ้นี่ ต้องการยาวะโอ้ย แหมมึงรู้ใจกูจริงๆเลย อืม ได้ยาแล้ว รักษาตัวไปหนึ่ง โอ้ โอ้ย เพื่อนเราก็ไม่ยอมเว้ย โอ้ทีมสังหารมันมาเนี่ยก็
ตายตายตายหมดตายหมด
ตายหมดแล้วเหรอ แสดงว่าบอสก็ตายด้วยดิ
ตายหมดเลย ใช่ใช่ใช่
อืมเป็นไงครับท่านผู้ชมรู้จักทีมสังหาร ผมน้อยไปนะครับเบ้ยได้ที่คุยเลยครับนี่ อัน ทีมงานขา เป็นเจ้าของก็ย่านตายหรือว่า อืมรักษาตัวไปครับพี่น้อง จากสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ค่อยๆกลับฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเก่งครับ เก่งมากครับเพื่อนเรา เอาบักลาขึ้นนอนอาสางนี่แหละโอ้ โตนี่ แม่นโตหรือเปล่าที่เมียโตประกาศตามหานี่ให้กลับบ้านตัวหนึ่ง นอนมานอนรับอยู่นี่ให้อู้งานนะ
โอ้โหอันนี้สุดอย่างไวเลยว่ะ
ใคร
ที่ช่วยผมยิงเลย
แล้วมาเก็บสมบัติอีกแล้วเหรอเฮ้ยอันนี้ นายจะว่าลุงลุงก็นี่นะ
รูดไปแล้วนี่มันรูดไปหมดแล้วนี่
เอาเหรอมันปล้นสมบัติเราไปหมดเลยเหรอ เอากูว่า มันต้องมีแบบนี้แหละ
มีปืนมีอะไรมาเนี่ยลุง ไอ้นี่ เตรียมยังกับเขาอะ
นายไอ้ นายอยู่ตรงไหนอยู่เนี่ย อ๋อนายลงไปข้างล่างแล้วเหรอ ไอ้สีเหลืองมันอยู่ใกล้ๆกับนายเนี่ย อะ
ก็ผมมาฆ่ามันไง
อ๋อไอ้สีเหลืองตามไปกับนายเหรอนะ
บอสอะผมมาฆ่ามัน
แสดงว่า รอจ้องกินตับอยู่นะ เอาวะ อืม กี่ช่องวะ โอ้บาดเจ็บกันไปตามๆกันไป อืม
เดี๋ยว ทางออกอยู่ไหนวะอ๋อใกล้ๆเอง เดี๋ยวเก็บนี่เสร็จแล้วก็ออกเลยนะ
จ้ะ ใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ใกล้ๆข้างหน้าเราเนี่ย
กำลังกำลังดูอยู่ อืมกำลังดูอยู่ โอ้สี่ช่องเลยเว้ย สี่ช่อง
โอ้คนมาไงไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ใช่ดิตอนนี้ลุงหายาอยู่ว่า
จริงๆแม่งวิ่งมาแจมเรา
ก็ธรรมดาครับดูลักษณะแล้วเขาก็คงจะ รอจังหวะอยู่เหมือนกันแหละ ก็ว่ากันไป มันเกมมันห้ามไม่ได้ แต่แต่จะว่าไป ไอ้ เจ้านี่มันก็ ยิงปะทะน่าดูเลยนะ ไอ้เสื้อไอ้ไอ้สีเหลืองอ่ะสีเหลืองมันก็อยู่ปะทะด้วยกันนะ
อืม
แต่ว่าไปมันก็มีผลคุณงามความดีพอสมควรนะ ลุงว่านะ ใจเย็นๆนะแล้วกันอย่าเพิ่งไปขว้างระเบิดใส่เขาล่ะ แต่ถ้าไม่มีระเบิดมาเอากับลุง <laughs> มีการถ้าไม่มีระเบิดมาเอากับลุงแต่อย่าไปฮะอย่าไปขว้างเขานะ <laughs> แต่ถ้าไม่มีมาเอากับลุง บ้าเขาฟังอยู่ใช่ไหมเพื่อน เรารู้นายฟังอยู่ไหนเราขอดูหน้าตาบอสให้เป็นไง บักนี่บ่บอส เฮ้ยหูใส่ฟ้าหูฟังบอกแม่น
ชุดมันแปลกๆอะนั่นแหละ
เออมันจะไม่เหมือนใครเขาเลยเนาะ หน้าตามัน มันจะพิเศษกว่าเขาอ่ะโอ้ โอ้นายไม่รู้จักจ่าจ่าตะวันซะแล้วไอ้น้องเอ้ย ทีหลังก่อนออกจากบ้านน่ะดูดวงมั่งเด้อ มาเจอวันนี้เจอจ่าตะวันเข้าไปเลย งานเขาเลยบักหลาก ปืนก็อยากเก็บไปได้คราวนี้เก็บไม่เอา
เต็มแล้วบอกมากระเป๋าที่ผมไปมามา
ไม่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 
กระเป๋าที่ผมนี่
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร เอานายเอาปืนไปให้ได้ให้เยอะที่สุดเลยหมวกมันน่ะ เราว่าหมวกมันราคาเท่าไหร่แพงกว่าเรามั้ง นะ หมวกไอ้คนนั้นนะ เราว่าเราทิ้งของไปจะเอาหมวกไปจะคุ้มค่ากว่านั้น ดูดูได้เลย ไม่เอาดีกว่า
นี่ผมเอาก่อแล้วผมมันเทแล้วนี่ลงมาเอามาเอามาเอาที่ผมนี่
เออ เออเดี๋ยวลุง นายมีอะไร
กระเป๋าไงในหมอชอบกระเป๋าใหญ่ไง
ชอบชอบอยู่ กระเป๋าใหญ่อะกี่ช่องอะ ดูก่อนว่ามีช่อง
อืม
ของกัน
เหมือนเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเก็บ ตรงไหนวะกระเป๋าวะ เอาเอาเดินไปไหนอะ เฮ้ยหมากฝรั่งช็อกโกแลต เนี่ย ก็เอาอะไรกำลังดูอยู่กระเป๋า ไหนกระเป๋าใหญ่อะ เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรวะ
มันนี่ดีมันนี่ดี
ฮะ เดี๋ยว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  เอ่อตอนนี้กำลังดูอยู่ว่า จะเปลี่ยนจากตรงนู้น มาตรงนี้ดีไหม กินขนมจะเก็บ
ไม่เอาเอาไปเลย
เดี๋ยวเก็บเก็บหมวกไว้นึงเอาหมวกมาดีกว่าหมวกอันนี้อืม เอาเหลือแค่ช่องเดียวแล้วตะวัน แมวละ
ครับ
อืมแมวละ ของนายมันกี่ช่องอะที่จะให้เราอะ โอ้
สองสองสอง
กระสุนเหรอ กระเป๋าเหรอกระเป๋าแพงเหรอ เอาแล้วแมกกาซีนก
อืม เหมือนเมื่อกี้อะ
magazine เราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไอ้คลิปหายแล้ว กูว่าแล้ว ผิดพลาดแล้วตะวันเดี๋ยว ผิดพลาดแล้วไปกดผิดแล้ว magazine เราเองเฮ้ย งานเข้าแล้วกูกระสุน
งั้นก็ไปถ้ากระเป๋าเต็ม
อืม
ไปออกเลย
งานเข้าแล้วเดี๋ยวต้องเอากระสุนเก็บก่อนกระสุนใหญ่ด้วย ไปไปเอาละอืม อืม อืมเหลือกี่ช่องกันเนี่ย เหลือแค่ช่องเดียว ไม่เสียตลาดทิ้งได้อยู่อีกหนึ่งอันอืม ไหนตะวันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ไปแล้วเหรอไป ไม่ทันกินแล้วเอาเขาลงข้างล่าง ขึ้นข้างบนดีกว่าเว้ย เอ้า มีคนหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย สีแดงมันเรียกกันเลยโอ้เกาะนี่หนามากเลย เกาะอันนี้หนามากเลยโอ้เกาะ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปแล้วเหรอไป เก็บระเบิดอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
แบกของหนักไม่ใช่อะไรหรอก
โอเคได้ได้ไป สองช่องระเบิด เอาระเบิดใช่ไหม โอ้ กี่ช่องวะเนี่ย อืม อืม สามช่องเฮ้ยต้องเอาของมีค่าหนึ่งชิ้นทิ้งว่ะ ระเบิดต้องทิ้งสองลูกอ่ะคิดดูอ่ะ สายโยงมันเส้นใหญ่เว้ยเดี๋ยว ทิ้ง สายโยงก่อนเว้ย สายโยงแพง สายโยงใหญ่ด้วย ไปละไม่เอาอะไรละไป อยู่ได้จ่าตะวัน แหมอ๋อเห็น
อืมมีรออยู่หน้านี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แหมเห็นแต่แต่ละคนแล้ว ต้องทิ้งระเบิดสองลูกอ่ะเพื่อ ไม่เอาต้องเอาสายโยงกลับไปอ่ะ สายโยงมันราคาสูงเออมันอันใหญ่มากเลยโอ้ ไม่เอาก็เสียดายเว้ย ไปละแสดงว่าเพื่อนได้เปรมปีแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อ แค่ แค่จังหวะล็อกเดียวเท่านั้นแหละ เจอบอทครับ ผมก็เกือบบรอดครับยิ่งเข้ามาโอ้ ยาผ่าตัด ชุดแพงๆหกพันครับ ใช้กับแมตช์นี้คุ้มเลยครับโอ้ จะบอกว่าเอาก็ได้ปืนมาสองหมื่นห้าก็โอเคแล้วอืม แต่ปืนที่บอสใช้เนี่ยอยากเห็นหน้าตาจริงมันเป็นยังไงคือแผง ไอ้พวกนี้ได้ไปเด็
มินิมันมันอันนี้มันเอามินิมา
เอาเหรอ ไอ้
ปืนมันไม่ดีใช่
เหรอปืน <laughs> มีการยิงยิงฉลองก่อนจะกลับบ้านเลยนะ เอ้า บอสบอสบอสเสียงเสียงมีการครวญครางอำลาลูกเมียอยู่ <laughs> โอ้ เอา ยิบหายแล้วแบต แบตจะหมดละตะวัน ลุงว่าลุงชาร์จแบตไปแล้วมันที่ชาร์จมันหลวม งานเข้าละกู เยอะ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  ใกล้จะถึงด่านแล้วครับอย่าเพิ่งดับนะพี่น้องอย่าอย่าขึ้นไปชาร์จข้างบนก่อน <laughs> งานเข้า งานเข้า เดี๋ยว โอเคครับ ขออภัยอีกไม่งั้นเดี๋ยวจะ โอ้ยตายแล้วกูจะบ้าตายอะไรเนี่ย อืม โอเคครับเข้าไปแล้วครับเราต้องตามด่วนแล้วครับไม่งั้นเราจะเสียโอกาสทุกอย่างครับถ้าแบตหมดก็คือจบแล้วครับ ผมก็จะไม่ได้อะไรเลยครับผม ผมต้องไปแล้วตะวันไปก่อนนะ เดี๋ยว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 โอ้ยไม่ไหว
โอเคโอเค
แบตจะหมดแล้วเหลือสอง แบตสองเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม